สวัสดีครับ ผมนิกกับช่อง YouTube Is That Nerd นะครับ วันนี้เรามาถึง EP ที่ 8 ในเรื่องของ Citation and References หรือว่าการอ้างอิงและการเขียนบรรณานุกรมนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเรามีกันมาหลาย EP แล้ว ยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ EP ที่ 1-7 จะพูดเรื่องของการทำวิจัยนะครับ ตั้งแต่การหาหัวข้อมีกี่หน้า การเขียนบทที่ 1 2 3 4 5 นะครับ จนจบทั้งเล่มแล้ว แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดในเรื่องของ detail หรือว่ารายละเอียดเทคนิคที่สำคัญและเป็นเรื่องที่ คนทำวิจัยทุกคนควรจะต้องทราบก็คือเรื่องของการอ้างอิงแล้วก็การทำบรรณานุกรมนะครับ มันคืออะไรนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราไปดูหนังมาเรื่องหนึ่งแล้วก็สนุกมากเลย อยากจะบอกเพื่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เธอควรไปดูนะ นายควรไปดูนะ เราก็อาจจะอ้างอิงใช่ไหมครับ ให้มันดูน่าเชื่อถือบางทีเพื่อนอาจจะไม่เชื่อเราเนะอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันสนุกมากเลยนะหนังเรื่องนี้เนี่ย ขนาด IMDb เนี่ยที่เป็น เว็บที่ให้คะแนนหนังที่ชื่อดังระดับโลกเลยเนี่ยให้คะแนนหนังเรื่องนี้เนี่ยถึง 8.5 เลยนะครับ ใครอยู่ในวงการหนังคงทราบดีนะว่า ถ้า IMDb ให้ 8.5 นี่ก็คือต้องดีระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็อาจทำให้เพื่อนเราเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราเห็นว่าการอ้างอิงเนี่ยมันทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือ แล้วก็มีแหล่งที่มานะครับ ในเรื่องของการทำวิจัยเนี่ยก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ค่อนข้าง ละเอียดอ่อนกว่านั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการทำวิจัยเรื่องหนึ่งออกมาได้เนี่ยนะครับ มันเป็นการค้นพบความรู้ใหม่ให้กับโลกใบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเราสามารถตีพิมพ์ในวารสาร ในระดับนานาชาติ แล้วก็อยู่ในควอไทล์อยู่ในระดับที่ดีเนี่ย ก็ชื่อแล้วก็ความรู้ของเราเนี่ยก็จะติดไปกับโลกใบนี้ไปตลอดกาลเลยนะครับ นี่คือคำพูดที่อาจารย์ที่ปรึกษาผมสอนมาตอนที่ผมเรียนนะฮะ ก็จริงไม่จริงก็ลอง search Google ดูนะครับ มีหลายเว็บเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Scholar นะครับ แล้วก็หรือจะ Google ธรรมดา หรือว่าจะเป็นฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยหลาย ๆ ที่ก็ได้ ก็จะเห็นเลยว่าก็จะมีงานวิจัยที่ปีเก่าๆเนี่ยเยอะมากเลย ฉะนั้นนะครับ การที่เรานำคำพูดของคนเหล่านั้น หรือว่าการที่เราทำวิจัยเนี่ยแล้วเราไม่อ้างอิงเนี่ยนะครับ เป็นการยกคำพูดเขามาเลยเนี่ย มันเหมือนกับการคัดลอกผลงาน ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า plagiarism นะครับ หรือว่านี่ครับ ผมมีของเล่นด้วยวันนี้นะ ไม่ใช่หรอกกระดาษนะครับ จะได้เห็นว่ามันสะกดว่ายังไง plagiarism เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะไป search ดูได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ serious มากในวงการวิชาการ serious ขนาดไหน serious ขนาดที่ว่าฟ้องร้องกันได้เลยนะครับ ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายนะครับ ให้กับคนที่เราไปนำผลงานเข้ามา แล้วไม่บอกแหล่งข้อมูล ไม่บอก ที่มาว่าเราไปเอามาจากไหนนะครับ ไม่มีการอ้างอิงแบบถูกต้องนะครับ ก็ฟ้องร้องกันได้เลย มีเคสเยอะมากนะครับ แต่เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ แต่มันยังเล็กกว่าเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องของภาพลักษณ์ของเรา เราเนี่ยจะโดนอาจจะถ้าเป็นการอ้างอิงนะครับ แล้วก็เป็นการ Copy ผลงานในระดับปริญญาเอกหรือปริญญาโทเนี่ย เราสามารถโดนดึงวุฒิการศึกษาเนี่ยกลับมาได้เลย สภามหาวิทยาลัยมีสิทธิ์นะครับที่จะดึงขอยึดหรือว่าขอคืน วุฒิการศึกษาแล้วก็ระงับไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปริญญาเอกเนี่ยก็ต้องขออนุญาตที่จะดึงวุฒิ PhD หรือว่าด็อกเตอร์เนี่ยกลับมาเลยนะครับฉะนั้นเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ citation หรือว่าการอ้างอิงอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ ก็วันนี้เรามาดู รูปแบบการอ้างอิงดีกว่า ในเมืองไทยเนี่ยเราใช้การอ้างอิงหลายแบบเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แบบยุโรปนะครับ แบบอเมริกา มีหลายแบบเลย แต่ที่เมืองไทยใช้กันเยอะมากคือแบบ APA นะครับ ก็เป็นแบบ American Psychological Association นะครับ ที่เป็นคนเซตขึ้นมานะครับ แบบรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้กันในงานวิจัยในมหาวิทยาลัยของเมืองไทยซะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอนะ แล้วก็มี journal ต่างประเทศหลายๆ journal โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอเมริกันก็ใช้วิธีแบบ APA เนี่ยก็ค่อนข้างมากนะครับ ก็ พอเราเห็นรูปแบบแล้วเนี่ยเราคงอยากเห็นแล้วเนาะว่ามันมีการอ้างอิงแบบไหนนะครับ ผมขออนุญาตแบ่งแยกการอ้างอิงเนี่ยเป็น 2 อย่าง ก็ตามชื่อหัวข้อเรื่องเลยนะครับ เรื่องของ citation กับ references นะครับ ผมให้จำง่ายๆว่านะครับ citation เนี่ยมันอยู่ข้างบน ส่วน references เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับ คืออะไร citation หรือการอ้างอิงเนี่ยอยู่ข้างบนหมายถึงว่ามันอยู่ในเนื้อหาของวิทยานิพนธ์หรือว่างานวิจัยของเรา แต่ว่า references เนี่ยมันอยู่ข้างล่างก็คืออยู่ท้ายสุดของงานวิจัยของเราเลย นะครับ ก็จะมีการอ้างอิงเนี่ยนะครับอยู่ล่างสุดเลยนะครับพูดง่ายๆคือว่าการที่เรา เขียนงานวิจัยของเราไป แล้วเราได้รับความรู้เนี่ยที่เราเขียนมาเนี่ยมาจากใคร เราจะต้องอ้างอิงคนนั้นนะครับ ผมให้ดูงานวิจัยตัวอย่างเลยแล้วกันอ่ะก่อนหน้าจะไปดูว่าเขียนอย่างไรนะ ให้ดูภาพตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์แล้วจริงๆแล้วกันเนาะจะ เอาของคนอื่นมา ก็รู้สึกไม่ดีนะ เดี๋ยวเอาก็เป็นของผมเองแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นงานวิจัยที่ผม ตีพิมพ์เมื่อปี 2018 นะครับ ตีพิมพ์ที่ สำนักพิมพ์ของ Taylor Francis นะครับ อยู่ใน Journal of Human Resource in Hospitality and Tourism นะครับ ก็อยู่ในคอไทย SCImago คอไทย 2 นะครับ ก็ไปลองไป search ดูได้นะครับ อันนี้ก็ทำกับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับ ก็ผมให้ดูนะครับว่าเล่าให้ฟังง่ายๆก่อนว่า paper เนี้ยนะครับ เป็นการ ทดสอบนะครับ ความเครียดของลูกเรือ หรือว่า Air Hostess นี่แหละนะครับ ว่าเขามีความเครียดไหมนะครับ ในการที่เขาต้องดูแลผู้โดยสารต่างชาตินะครับ ก็ตัวแปรต้นที่ผมใช้นะครับ หรือก็เป็นตัวแปรที่เรียกว่า CQ นะครับ CQ ย่อมาจาก Cultural Intelligence นะครับ ก็เป็นน้องนะครับของ IQ กับ EQ อีกทีหนึ่งเราคงเคยได้ยินเนาะ IQ นะครับก็คือวัดความฉลาด EQ วัดความสามารถทางอารมณ์นะครับ แต่ CQ เนี่ยเป็นน้องใหม่เลยกำลังแบบว่าฮอตฮิตมากนะครับในวงการ วิจัยทางด้านบริหารธุรกิจที่เป็นcross cultural หรือว่า international business นะครับ ก็ เป็นความสามารถทางวัฒนธรรมนะครับ ก็พูดง่ายๆคือผมก็กำลังจะทดสอบว่า CQ เนี่ยช่วยลูกเรือเนี่ยให้หายเครียดได้ยังไงนะครับ นี่เป็น paper ของผมนะฮะ ผมแค่อยากจะให้ดู บางคำละกันผมให้ดูตอนผมเขียน introduction เลย ก็คือเขียนถ้าเป็นงานวิจัยวิทยานิพนธ์ก็น่าจะเป็นบทที่1นะครับ introduction ตรงนี้นะฮะ ผมก็เล่าให้เขาฟังว่านะครับเล่าให้คนอ่านฟังนะครับว่าในธุรกิจการบินเนี่ยนะครับ ลูกเรือแปลเป็นไทยนะครับ ลูกเรือเนี่ยเป็น พนักงานส่วนหน้านะครับที่จะต้องทำงานสัมผัสกับผู้โดยสารโดยตรงนะครับ แล้วก็ลูกเรือเนี่ยเป็น อาชีพที่ จะต้องเจอกับความยุ่งยากเนี่ยในงานเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ในความรับผิดชอบของเขาเนี่ยจะต้องดูแลทั้งความสบายแล้วก็ความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ แล้วผมก็ ขีดตรงสีเหลืองตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมพูดว่า เรื่องที่ทำให้เกิดความเครียดอย่างสูงของ ลูกเรือนะครับ ก็คือเมื่อเขาจะต้อง ดูแลหรือว่า เสิร์ฟผู้โดยสารต่างชาตินะครับ เพราะว่าการที่ เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมเนี่ย มันทำให้เกิดความเครียดเนี่ยได้โดยง่าย ผมพูดมาตั้งนานนะครับ ผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ ประโยชน์ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็ต้องมี citation ผมให้ดูใกล้ๆ นะครับ ผมก็ต้องมี citation นะ เห็นไหมฮะ เห็นประโยคสีเหลืองไหมครับ ผมก็ต้องมี citation ข้างหลังว่าใครเป็นคนเจอเรื่องนี้มา ใครเป็นคนพูดว่าพนักงานส่วนหน้าที่จะต้องเจอคนที่ต่าง เชื้อชาติเนี่ย แล้วมันจะต้องเครียดนะครับ คือผมเนี่ย นะครับ ไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะ ผมไม่ได้เป็นคนเจอเรื่องนี้ขึ้นมา ต่อให้ผมนะครับ เข้าใจว่าการคุยกับคนต่างชาติเครียด แน่นอนเราก็ต้องใครที่มันก็เครียดหลายอย่างอะ่ะ บางคนก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น สิ่งที่เขาเชื่อนะครับ ก็ไม่เหมือนกับเรานะครับ หรือว่ากริยาท่าทางบางวัฒนธรรมก็สุภาพไอ้สิ่งที่เราทำอยู่บางทีอาจจะไม่สุภาพสำหรับเขา ต่อให้ผมรู้นะครับ ผมก็ไม่สามารถเขียนลงไปเองได้ เพราะจะต้องมีใครสักคนเนี่ยเคยเขียนแล้วก็เคยพูดเรื่องนี้มาแล้ว เราเห็นภาพไหมครับ ผมก็เลยต้องอ้างอิงเนี่ยเป็นสีส้มตรงนี้ต่อท้ายในสิ่งที่ผมพูดมาในประโยคข้างหน้าเมื่อกี้ เนาะนะครับ วิธีการอ้างอิงเนี่ยผมก็ใช้วิธี APA เนาะการอ้างอิงนะครับผมขอยกตัวอย่างชื่อของศาสตราจารย์คอตเลอร์แล้วกันนะครับ ท่านก็เก่งในด้านบริหารธุรกิจมากใน field ที่ผม ทำวิจัยอยู่นะครับ วิธีการอ้างอิงแบบ APA นะครับ ที่ทุกคนเห็นสีส้มตรงนี้นะครับ ผมก็ ใช้การอ้างอิงแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดเป็นวงเล็บอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็คอมมาแล้วก็ปีที่ตีพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นการบอกเขาว่าประโยคที่เราพูดมาเมื่อกี้ ใครเป็นคนทำวิจัยเรื่องนี้มา แล้วก็ปีไหนที่เป็นปีที่ตีพิมพ์นะครับ อันนี้เรียกว่า in-text citation โอเคไหมครับ ก็คืออยู่ข้างบนอยู่ในส่วนของเนื้อหานะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของ references บ้าง ในเมื่อเราอ้างอย่างนี้ไปแล้ว แน่นอนครับ ในวิจัยหนึ่งเนี่ยเราคงไม่ได้อ้างอิงแค่อันเดียว เราก็จะอ้างอิงเยอะเลยนะ ผมเปิดให้ดูแล้วกันนะ ผมเปิดให้ดูบางหน้า ผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ปีมาทุกหน้านะครับเห็นไหมผมก็จะอ้างอิงสีส้มเนี่ยไปเรื่อยเลยสีส้มคือการอ้างอิงแบบวงเล็บเมื่อกี้ อ้างอิงไปเรื่อยเลยนะครับอย่างตรงนี้ผมทำการทบทวนวรรณกรรมหรือว่า literature review นะครับก็พูดตรงๆคือยิ่งเป็น literature review การทบทวนวรรณกรรมชื่อก็บอกอยู่แล้วผมต้องอ้างอิงแทบจะทุกประโยคเลยเพราะว่ามันเป็นการอ้างถึงวรรณกรรมอื่นที่เคยทำมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องอ้างอิงทุกๆอันเลยแทบจะทุกประโยคเลยทุกคนลองดูได้นะครับ ว่าใครเป็นคนพูดมาใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีการอ้างอิงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็เราจะต้องมีการเขียน reference สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนท้ายของวิจัยว่าเราได้อ้างอิงใครไปบ้างรูปแบบของการอ้างอิง ใน reference จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือชื่อ คอมมานะครับแล้วก็ ชื่อขึ้นต้นนะครับถ้าเป็นวิจัยภาษาอังกฤษนะเราก็จะใส่เป็นนามสกุลเพราะว่าฝรั่งเขาเรียก surname เนี่ยเป็นหลักนะครับเป็นทางการนะว่าง่ายๆอย่างเช่น Kotler นะครับ คอมมาแล้วก็ฟิลิปนะครับฟิลิปเราจะไม่เขียนชื่อเต็มเราจะใส่เป็นตัว initial หรือว่าเป็นตัวหน้าอย่างเดียวแล้วก็จุดนะครับแล้วก็วงเล็บต่อด้วยปีนะครับแล้วก็ต่อด้วยจุดแล้วก็เป็นชื่อวิจัยนะครับต่อด้วยจุด ชื่อ journal นะครับเปลี่ยนเป็นคอมมาและปีที่ตีพิมพ์นะครับแล้วก็ฉบับที่นะครับหรือว่าจะเป็นบางคนเขาก็เรียกในเรื่องของvolume กับ issue นะครับvolume ก็เป็นปีที่เท่าไหร่ของวารสารนี้แล้วก็ฉบับที่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็น journal ดังๆก็จะตีพิมพ์กันมานานมากๆแล้วนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคอมมาแล้วก็เป็นหน้าเริ่มต้นแล้วก็หน้าสุดท้าย คือตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า คือถ้าใครที่เรียนวิจัยก็ต้องเขียนเป็นแต่ว่าในปัจจุบันในความเป็นจริงเนี่ย เราจะมีโปรแกรมที่ช่วยนะครับก็แนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า EndNote นะครับ EndNote ก็จะใช้กับ Microsoft Word ได้ดีมากก็จะเป็นการอ้างอิงนะครับผ่านโปรแกรมนี้เราไม่ต้องนั่งทำแบบนี้เองหรอกครับก็อ้างอิง in-text ไปนะครับเนี่ยก็เขียนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวก็กดทีเดียวมันก็จะออก list แบบนี้มาให้ข้างหลังหมดเลยอันนี้ก็แนะนำไปใช้นะครับ ก็ โอเคนะครับหลายๆคนก็คงเห็นภาพแล้วว่า in-text เป็นยังไงนะครับแล้วก็ reference เป็นยังไงคราวนี้มีอันนี้เป็นแถมแล้วกันเนาะนะครับก็ถ้ามีการงานวิจัยนั้นมีการ เขียนขึ้นมาหลายคนนะแน่นอนว่างานวิจัยหนึ่งอาจจะไม่ทำคนเดียวอาจจะมีการทำหลายๆคนช่วยๆกันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยการเขียนอ้างอิงหลายคนมันจะยาวมากอย่างเช่นเรางานวิจัยเนี่ยทำ5คนนะครับบางงานวิจัย10คนก็มีนะเพราะว่ายิ่งทางด้านสายวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะเลยนะฮะการเขียนชื่อทุกคนเข้าไปเนี่ยโหคงไม่ต้องเขียนวิจัยแล้วครับเขียนแต่ชื่อคนก็เต็มพารากราฟแล้วใช่ไหมครับก็จะมีคำคำหนึ่งเนี่ยที่เขาใช้กันนะครับคือคำว่า et al นะครับ et al หลายๆคนคงเคยเห็นนะใครที่อ่านงานวิจัยเยอะๆนะครับบางคนก็งงว่า et al เนี่ยคืออะไรนะครับ et al เนี่ยเป็นภาษาละตินนะครับย่อมาจากคำสองคำข้างล่างนะครับก็มีหลายหลายแหล่งนะแต่ก็บางคนก็บอกว่าย่อมาจาก Et alia นะครับ et alia นะครับผมออกผิดขออภัยนะภาษาละตินนะครับไม่เชี่ยวชาญนะครับ แต่ว่าภาษาละตินตัวนี้มันแปลว่า and others นะครับ and others ก็คือ Kotler และ and others ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือKotler และคณะใช่ไหมที่เขาใช้ในภาษาไทยนะครับ ก็ นี่แหละครับก็แล้วแต่นะครับถ้าเราใช้ภาษาไทยก็ใช้เป็นคำว่าและคณะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ et al นะครับโอเคไหมครับ ก็ คงเห็นภาพรวมของการ citation แล้วนะครับ ก็มีเว็บไซต์ที่แนะนำที่เราจะไปหา reference ได้นะครับ ก็คือGoogle Scholar นะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้จริงนะ แต่ก่อนเนี่ยใครที่ เรียนในสมัย 30-40 ปีที่แล้ว ต้องไปอยู่ในห้องสมุดนะฮะ แต่ในปัจจุบันห้องสมุดย้ายมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ถ้า reference ไหนดูไม่ได้ก็ต้องอาจจะต้องไปเข้า VPN ของมหาวิทยาลัย เพราะว่าเรามหาวิทยาลัยอาจจะซื้อฐานข้อมูลนั้นไว้ ซึ่งมันก็ บางวิจัยต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ ต้องให้มหาลัยเนี่ย ซื้อเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำวิจัยนะครับ แล้วก็การ citation ก็คือสรุปตรงนี้ก็คือว่าการอ้างอิงสำคัญมากนะครับ ทุกประโยคที่เราเขียนในงานวิจัยนะครับ จะต้องมีที่มาที่ไป ไม่สามารถเขียนเองได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีใครสักคนเนี่ยที่เคยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว เราต้อง search ให้แน่ใจนะครับ การเขียนลงไปเองเนี่ยนะครับ อาจจะเข้าข่ายการคัดลอกงานคนอื่นได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ปิดท้ายไม่ได้พูดในตอนต้นนะ ก็คือ การคัดลอกงานตัวเองก็ผิดนะครับ การคัดลอกงานตัวเองเนี่ยบางคนบอกว่าก็งานเราเองเนี่ยนะครับเหมือนงานวิจัยผมเนี่ย ผมทำมาแล้วอะนะครับ ผมก็เอาข้อมูลนี้ไปเขียนต่ออีกงานวิจัยหนึ่งได้ไหมส่วนหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกับการคัดลอกงานคนอื่นเลย เพราะว่างานนี้ก็ถูกตีพิมพ์ไปแล้ว ถือว่า แปลว่าเราให้เป็นงานตัวเองนะครับ ก็ถือว่าถูกตีพิมพ์ไปแล้วฉะนั้นต้องอ้างอิงด้วยนะครับว่าเราอ้างอิงในงานวิจัยเก่าของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำเองแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปเอง อันนี้ก็ถือเป็นความผิดเขาเรียกว่าการคัดลอกผลงานตัวเอง นะครับ การไปตีพิมพ์อีกที่หนึ่งเนี่ยซ้ำซ้อนกันนะครับ ในส่วนหนึ่งหรือว่าเกือบทั้งหมดหรือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงเช่นเดียวกัน ก็จะมีโทษเหมือนที่ผมบอกข้างต้นไปนะครับ โอเค คิดว่าทุกคนคงได้เห็นภาพของการ citation แล้วก็คงเห็นเข้าใจว่าการเรื่องของ reference แล้วนะครับ ก็ ใครมีคำถามสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้ทุกช่องทางนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือว่า คนที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ก็ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาข้างใต้ แล้วก็ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ